สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องได้คุยกันครับไอ้หนุ่มสกลคนโก้ครับผมงวดวันที่สิบหกสิงหาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางครับเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยอยากบอกสู่ฟัง แต่ว่า ในฝันน่ะเพิ่นบ่มีตัวเลขนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นก็เลยอยากบอกสู่ฟังแต่ว่าเพิ่นเลยให้บ่าวหน่องจุดธูปปู่ให้ครับ จุดธูปขอปู่ให้งวดวันที่สิบหก เลขธูปบ่าวหน่องก็จุดแล้ว เห็นเลขแล้ว แต่ว่า เพิ่นอยากบอกความฝันสู่ฟัง ความฝันหรือตัวเลขมันก็เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ อันใดก็ลองพิจารณาเอานะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันเพิ่นอยากลองบอกสู่ฟังเบิ่งแต่ว่า เลขที่เพิ่นซื้อไว้เด้อ เลขที่เพิ่นซื้อไว้ก่อนฝัน เพิ่นซื้อ เก้าศูนย์ไว้ครับ เพิ่นมักเก้าศูนย์ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเพิ่นยังมักเก้าศูนย์แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้ตั้งแต่ก่อน อดซื้อไว้แต่หลังเลขออกแล้วเพิ่นว่า ไอ้หนุ่มสกล เราว่าเรานำเราว่าเรามักเพราะว่างวดที่แล้วเราก็ซื้อเก้าศูนย์มันยังบ่ออกเพิ่นเอาเลยซื้ออีกเพิ่นว่าจังซี่นะบัดนี้เพิ่นฝันเพิ่นบอกว่าเพิ่น เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้มากระท่อมปู่หลังนี้เพิ่นว่านะ อย่ามากระท่อมปู่หลังนี้ มาไหว้ปู่แต่สิ่ง ที่น่าตกใจ ก็คือ เพิ่นเห็น ปู่พญานาค อยู่นี่เพิ่นว่า เพิ่นฝัน เพิ่นว่าปู่พญานาค ขึ้น อันชูเสียนขึ้น หลังปูนี่หลังวาวนี่มองวาวนี่ สมมติเป็นวาวอันวะตอนนี้เป็นวาวแต่ว่าในฝันเพิ่นน่ะเห็นเป็นปู่พญานาคองค์สีดำ มีเก้าเสียน เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าเอ้ย จังไดจังไดมาฝันเห็นว่าได้มาไหว้ปู่อยู่นี่ว่าซั่น ไหว้ซื่อๆว่าพ่อมาเห็นปู่พญานาคอีกว่าซั่น เราก็เลยให้บ่าวหน่องน่ะจุดธูปขอปู่ให้ เราบอกว่าลองเบิ่ง สิเป็นจังไดแต่บ่าวหน่องจุดธูปให้แล้ว เห็นเลขธูปแล้วก็ ตกใจครับเพราะว่าหยัง เลขธูปเหมือนกับงวดที่แล้วที่บ่าวหน่องจุด เลขธูปนะครับศูนย์เก้าหนึ่งครับ เลขธูปศูนย์เก้าหนึ่ง บ่าวหน่องก็งงคือกัน เลขธูปนี่ คือมาเลขธูปอันเก่าที่บ่าวหน่องจุดของวดที่แล้วแต่ ถามว่าบ่าวหน่องยังซื้อบ่บ่าวหน่องยังซื้อได้แต่ที่แปลกอีกก็คือ มันติดเก้าศูนย์นำเพราะว่าเพิ่นซื้อเก้าศูนย์ไว้ ไอ้หนุ่มสกลน่ะเพิ่นซื้อเก้าศูนย์ไว้ก่อนฝัน บ่าวหน่องถามเพิ่นว่าฝันเมื่อใดเพิ่นว่าฝันคืนวันโกนเพิ่นว่าคืนวันโกนที่ผ่านมา เราก็เลยบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยได้ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเลขธูปไปให้เพิ่น เพิ่นว่าเออเลขงาม ศูนย์เก้าหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ซื้อนำบ่าวหน่องคือกันบ่คิดว่างวดนี้เพิ่นสิจุดได้ศูนย์เก้าหนึ่งคือกัน ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้มาไหว้ก็มาไหว้ปู่อยู่กระท่อมบ้านบ่าวหน่องนี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมาผู้เดียวในฝันน่ะ แต่ว่ามาก็มาเห็นปู่พญานาคอยู่ ด้านหลังปู่ว่าซั่น ชูเศียรขึ้น เก้าเศียร บ่าวหน่องก็เลยว่าอาจสิเป็นฝันดีแหละ เพื่อบ่แน่เด้ปู่อาจสิไป บอกโชคเจ้าก็ได้อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดล่ะ คำว่าตัวเลขเนาะ ซื้อเลขตัวใดไว้ก็ขอให้ได้ถือขอให้มีรางวัล เรามักเลขเก้าศูนย์แห้งว่าซั่นเพราะว่าหยังเพราะว่างวดผ่านเพิ่นซื้อซื้อเลขธูปนำปู่ ศูนย์เก้าหนึ่งเพิ่นก็ซื้อเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ซื้อหลายเพิ่นว่า ซื้อหลายแห้ง เฉพาะเก้าศูนย์งวดที่แล้วนะ เพิ่นซื้อตัวละ สองพัน เก้าศูนย์เราว่ามักแห้ง สีน้ำอีกว่าซั่นสีน้ำอีกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าว่าซั่น แล้วบังเอิญมาจุดธูปได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าว่าซั่น ก็บ่าวน้องเลยว่า แตกเอาเบิดสุโตได้ล่ะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็ซื้อเอาว่าซั่น สำหรับบ่ต้องบอกดอกจัดอยู่แล้วแต่ว่าอาจสิน้อยกว่าเลขตัวอื่นเพราะว่าเพิ่นเน้นก็คือเก้าศูนย์เพิ่นว่า ไอ้หนุ่มสกลคนโกครับงวดวันที่สิบหก สิงหาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเพื่อมักไปนำกันครับคันบ่มักก็บ่เป็นหยังครับ เลขแต่ละคน เราสามารถเก็บมาไว้พิจารณาได้นะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาขอปู่อยู่สิมาขอตอนแลง บ่าวหน่องสิมาขอปู่ตอนแลงดอก เพราะว่าตอนกลางวันนี่ บ่าวหน่องติดงานนะครับเนาะ บ่าวหน่องติดงานเดี๋ยวสิมาขอปู่ตอนแลงเพราะว่า อัน มันรู้สึกสงบดีตอนแลง สงบกว่าตอนกลางวันเลยเพราะว่ามันได้ บ่ฮู้ ใจเฮาใจบ่าวหน่องน่ะตอนแรกมันจะสงบกว่าอีหยังประมาณนี้นะ แต่บางคนก็ว่าคือบ่ไป บันจะบกให้แน่หรือว่าไป วัดบ้านขยุงแน่บ่าวหน่องก็จักสิว่าจังได๋เนาะช่วงนี้บ่าวหน่องก็ งานหลาย เทิงสิซอยขายของ นำเพิ่นอีก วันหยุดบ่าวหน่องก็บ่ได้หยุดบ่าวหน่องก็ยังเฮ็ดงานคือเก่าอยู่ ก็เลยบ่ได้ไป แต่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นบอกว่า ปู่อยู่ไส ปู่ก็ศักดิ์สิทธิ์คือเก่าเพิ่นว่าจังซี่นะ ก็เดี๋ยวคันมีโอกาสจริงๆเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จังสิไปพระบูชา ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับแต่ว่ามีไม่เยอะนะครับพระบูชาขนาดสามนิ้วครึ่ง ถ้าผู้ใดอยากบูชา ก็แท็กไลน์มา สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ อัน แอด ไอ ดี ไลน์มาสอบถามก่อนก็ได้ครับเอาบ่เอาบ่ว่ากันครับ สอบถามกันก่อนเพราะว่า มันเหลือบ่หลาย คันเบิดแล้วก็คือเบิดเลยน่ะเบิดแล้วเบิดเลยบ่าวหน่องก็คือสิบ่ได้มีมาให้อีกจังซี่นะก็อยากอยากให้ทุกคนได้ล่ะครับ ก็หาแต่สิ่งดีๆมาให้ทุกคนเพราะว่า บ่าวหน่องบางคนก็ถามว่าบ่าวหน่องเฮ็ดเองบ่โอ้ยบ่าวหน่องบ่ ถามว่าเฮ็ดเองได้บ่เฮ็ดเองได้ครับแต่ว่าบารมี บุญบารมีบ่าวหน่องยังบ่ถึงครับ การเฮ็ดพระหลวงปู่นี่หรือว่าการเฮ็ดพระนี่ มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้ต้องมีเงินซื่อๆบ่พอเลย บุญบารมีต้องมีนำนะ มันบ่แม่นว่าคิดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเด้ มันต้องหามวลสาร หาพระปลุกเสก หลายๆอย่างครับผม แต่คันมีโอกาสมีบุญมีบารมีอีหลีก็บ่แน่ครับอาจสิเฮ็ดของเจ้าของไว้จักรุ่นแล้วไปให้หลวงปู่วัดบ้านขะยุงเพิ่นปลุกเสกให้ก็ได้ก็เป็นไปได้ครับ อ่ะ จังว่ากันนะครับเนาะอ่ะลองลุ้นนะครับเด้อ เลขไอ้หนุ่มสกลคนโกครับฝันเห็นพญานาคอยู่กับทอมปู เพิ่นเลยให้บ่าวหนองจุดธูปให้ได้ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่งงวดตัวที่แล้วแต่ว่า เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ยงวดก่อนเนี่ยเพิ่นซื้อตัวละ สองพัน เพิ่นว่ามื้อนี้งวดนี้ก็ตามอีกแต่เพิ่นก็ซื้อไว้ก่อนแล้ว เพิ่นว่าได้ซื้อเลขสามตัวไว้นำ ก็ลองเบิ่งเพื่อเฮาได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปกับไอ้หนุ่มสกลเพิ่นครับงวดวันที่สิบหกสิงหาหกแปด เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง เดี๋ยวบ่าวหน่องจะสิเอาคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วก็เอาลงให้เบิ่งเบิดทุกคนล่ะเพื่อไว้แต่พิจารณาเนาะครับเนาะคันมักตัวใดก็จังซื้อไว้ เพราะว่าทุกอย่างมันก็เป็นแนวทางนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีศรัทธามีบารมีเกิดครับผม หลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนอง ให้โชคหลายคนก็มาจุดธูปขอโชคซื้อเลข รายวันซื้อเลขเพื่อนบ้านหลายคนก็ มามาจุดก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ